ตกใจหนีหมดเลย <laughs>
คนจมมา
จม โอ้โหเบ็ดผมตัวเล็กเอง เบ็ดตกสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ครับมื้อนี้ผมว่าจะมาเทศหมายใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่ตู้ตีอยู่ ตีกุเลาครับ มีปลากุเลาครับในบ่อเนี่ย หมายใหม่ ไม่เป็นหมายใหม่หรอกครับหมายผมเคยจัดเทื่อนึงแหละครับเมื่อสี่เดือนที่แล้วครับ อันนี้หมายซ้ำครับพี่น้องหมายซ้ำ เป็นหมายที่ว่า วางแปดปีไม่เคยแห้งแหละครับแต่ว่าไอ้ช่วงจัดทริปแรกบ่ได้ปลากันครับ ก่อนเขาจะมาตกปลาฝนตกแห้งครับกับบ่หัวเกี่ยวกันบ่ฝนตกแห้งบ่ครับ มันยามคืนฝนยามมาเช้ามาตกมันก็เลยบ่กินครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่ามาทริปนั้นนะพี่น้องที่บ่ได้ปลาแต่ก็ยังดีครับได้ปลาหมอเทศกลับบ้านผู้ละหลายเติบอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมเน้นปลาหมอเทศครับพี่น้อง ปลาหมอเทศแล้วมีกุเลา กุเลาแล้วก็กระพง ในบ่อผมบ่ทราบจำนวนครับพี่น้องบ่บ่ฮู้ว่าหลายปานใด แต่ว่ามีแท้ครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูปลาหมอเทศ ดำๆนี่แม่นไว้เลยครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยบ่เห็นดอก ดำๆอยู่ปลายท่อนี่แม่นหมดเลยครับมีแต่อย่างเดียวครับ บ่เห็นครับพี่น้องบ่เห็น บ่เห็นบ่เห็น ปลาหมอเทศเยอะครับ แล้วก็มีฟังนี่ครับพี่น้องฟังนี่ก็ตกได้ครับอันนี้ก็เป็นปลาทะเลครับพี่น้อง ปลาทะเลและปลาหมอเทศ หมอเทศจะไม่ค่อยหลายครับจะมีพวกปลาไอ้ ปลา กระพงครับ งวดก้อนนั่น ของนาตะ เบ็ดง่างสองสองเทือครับบอนี่พวกหัวปลายังเอาขึ้นบ่ได้ครับ แล้วก็มีกุเลาครับอีตอดใหญ่พร้อม ตอนนี้น้ำไหลครับพี่น้องน้ำมันเต็มน้ำฝนไหลเข้ามาครับ น้ำเต็มแต่ก่อนมันแห้ง นี่ครับบริเวณตกได้ครับสองบอนี่ ซ้ายขวานี่ตกได้หมดเลยครับ เน้นปลาหมอเทศนะพี่น้องเด้อปลาทะเลผมไม่ค่อยรับปากครับว่ามันจะกินเวียดให้เฮาบ่คือชุดนั้นบ่กินเลยครับ เดี๋ยวให้พี่ตู้เทศ เบิ่งว่าสิมีกุเลาบ่ มีอยู่ครับปลาเรามันมันจะกินเบ็ดก็เพราะว่าเงียผมบ่ค่อยดีปานใดครับ ผมบ่ค่อยถนัดเรื่องเงียปลอมนะ เงียเลยบ่ค่อยดี โอเคครับเดี๋ยวผมขอแต่งตัวกันครับพี่น้อง
เรา
เอาแล้วครับ กุเลาแว้นครับผม เอาแล้วนี่ตัวแรกกดกล้องเกือบไม่ทันโอ้โหมืดตึ๊บเลยพี่ตู่ โอเค นี่เด้อครับพี่น้องกุเลาใส่นี่เด้อครับ ใส่โหลก็มีเด้อพี่น้องเด้อใส่โหลใส่เครื่องโหลครับเพราะว่างวดก่อนมันหลุดหลายครับงวดเมื่อสี่เดือนก่อนหลุดหลาย โอเคโอเคผ่านพับผ่าน นี่เปลี่ยนเหยื่อใหม่ได้ได้ผล
มันเล็กมันเล็กมันเล็ก
ได้อยู่นะสามขีด ฮะ สามขีดเลยยกโชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย โอเค เมื่อกี้มันตามมันนะ หมอเทศพี่น้อง หลายครับ เออกล่องซูมมาเลย แล้วแล้วแล้วชื่อ ดำโอ้โหเต็มเลยครับพี่น้องเพีย มีแต่หมอเทศนะครับเนี่ย กล่องผมซูมยากยากพี่น้อง นี่หมอเทศ ด่วนเลยครับ อือหือเต็มเลย โอ้ พุ่น พุ่น แลนเต็มเลยครับพี่น้อง
ไม่เก่งก็ต้องลองไปเปลี่ยนเป็นบ่อโน้น
มันตกใจหนีหมดเลย ตกใจหนีหมดเลย <laughs>
คนจมมา
จม โอ้โหเบ็ดผมตัวเล็กเอง เบ็ดตกเบ็ดคนปูดปาด <laughs> อุ้ยอือหือ
อ้วนจัง ล้นเก็บได้ล้น
หลุดพอดี
เก็บได้ล้นน้ำสิ
อือหือ นี่ครับพี่น้องตัวปลา บักไงเลยครับเนี่ย นี่แหละรุ่นนี้เลยครับ ต้องกินสิ ปลามันกินกุ้งอยู่แล้วบ่อเนี้ย
ให้มันออกปังว่ะ
ก็งวดก่อนก็ได้ไปเยอะนี่แต่ละคนน่ะเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ <laughs> โอ้โหแต่ละตัวอือหือโอ้โหพี่ตู
โอ้อ้วนเว้ย
โอ้โหอ้วนแต่ละตัว อือหือ
เอามาเอามา เอามาเอามา เช็คมันมือ
เห็นแล้วครับพี่น้องปลาใส่แหละพี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยครับ
สองตัวโลแล้วมั้ง
อืม <laughs> พี่ตู่พยายามนั่งอ่ะมันตกใจ ตกใจหนี มันใกล้ๆฝั่ง มันหากินริมริมนี่ เนี่ยมันตกใจหนีหมดเลยเนี่ย แต่ว่ามุมนู้นน่ะเยอะมุมตรงเรือที่เราจอดรถ เดี๋ยวไปต่อตรงนู้นเลย คุณน่ะกูเรากูเราตีดิตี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  ตัวเลย ถึงไหม นี่ ไปเลย ว่ากองมืด
เหรอ เหรอ
เออคืออุ้ย อุ้ยเสียดาย เบ็ดผมไม่ได้เตรียมมาเนี่ยผมเอาเบ็ดเห็ดโคนตกกันเนี่ย มันตัวเล็กไง
อืม
วันนี้มันต้องใช้เบอร์ห้าเบอร์หกนะ
อืม
ไม่ได้ผูกมา เดี๋ยวต้องผูกใหม่เท่ามั้งเนี่ย นี่ <laughs> แต่ละตัวพี่น้องใหญ่ บกใหญ่มากๆอุ้ย
ไม่ขาด เสียดายนะ
เรียบร้อย มีอีกเยอะ
เสียดาย
ปลาอยู่เนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าตันนั่นเนี่ย เยอะจริง ไม่เป็นไรมีอีกเยอะ แล้วก็เวลาอีกเยอะ ไปแล้วครับ ลงไปกินเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย เบ็ดตัวเล็กเนี่ย แต่ละตัวนี่สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่บักใหญ่ๆรุ่นนี้ประมาณสี่ตัวโลครับ
มันไม่กินทึ่งดินทึ่งดินนะ
มันวิ่งมันวิ่งรับเลยอ่ะ วิ่งรับเหยื่อเลย
แสดงว่ากินไม่ถึงดิน
มันวิ่งรับเหยื่อเลยโอ้โหแต่ละตัว ยอดสุดยอด
เหตุการณ์แล้วไม่ไม่ถึงดินนะ
เป็นไงพี่ตู เอาขึ้นมาสักตัวหน่อยสิ <laughs> พี่ตูเงียบเลย มันกินชิงหลิวนะครับใส่ทุ่น ต้องใส่ทุ่นครับชิงหลิวครับมันจะเบิ่งง่ายกว่ากระตกหนาดินมันเบิ่งยาก อื้อหือ เลือกๆเสียรุดยากครับจมเลยครับ สุดจัดจริงๆครับผม <laughs> นอนกินนอนกิน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพอทำอย่างคนได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะไปสรุปยอดที่เดียวเพราะว่ามัน มันคลิปยาวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรายละเอียดต่อไปนะครับพี่น้องถ่ายคลิปเด้อครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ ออกมาจากบ่อแล้วครับพี่น้อง หลังจากตกมาประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับกับพี่ตูสองคนก็ สมมติจะเป็นปลาหมอเทศเนาะครับเน้นปลาหมอเทศนะครับ
กูเรา
กินเหยื่อกุ้ง เน้นทุ่นครับทุ่นต้องใส่ทุ่นน้ำครับมันจะได้หู เน้นเหยื่อทุ่นก่อนมาจะตกต้องออยหัวกุ้งครับพี่น้อง ออยหัวกุ้งน้ำมันจะเข้าดีครับ แล้วก็มีกูเหลาด้วยพี่น้องเด้อกูเหลาก็มี กระพงก็มีแต่ว่า กระพงเนี่ยอาจจะหน่อยยังหน่อย กูเหลาเนี่ยต้องตามหาครับพี่น้องเพราะว่ามันก็มีมีแท้ครับ เพราะว่าพี่ตัวเรานั่งอยู่นั่นเราก็เห็นเสมอมันก็มีแต่ว่างวดก่อนที่ผมเปิดตกวังซีเดือนที่แล้วก็เอาบ่หมดครับพี่น้องออกบ่หลาย เมื่อนั้นผมเปิดตกฝนมันตก
มีขาด มี มีขาดไม่ลดเนี่ยกูเรา
ฝนตกบัดนี้มันก็ปลาบ่กินเบ็ดเออ บ่กินเบ็ดเลยครับผมก็โอ้ มีคนวายผมหลายอยู่พี่น้องบ่เป็นหยังหรอกครับเพราะว่าคนมีพลาดนะพี่น้องเนาะ มันก็ได้เนี่ยบ่ได้เนี่ยพี่น้อง โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะเปิดตกวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกาคือเดือนนี้แหละครับ อาทิตย์หน้าไป อาทิตย์หน้าเลยครับจะเปิดตก ก็ผมคิดคันละสองร้อยครับ คันละสองร้อยคนละสองร้อยบาทตกได้ลงมาเลยครับพี่น้องคันวัดทันให้สามคันเลยครับ คนละสองร้อยบาทตกไปเลยถ้าวัดทันให้ให้สามคันครับลงไปเลยแต่ว่าห้ามเด้อห้ามตะกร้อตะข่าย นะครับ ห้ามตะกร้อตะข่ายเด็ดขาดครับเพราะว่าบ่ให้ครับ ปลาหมอเทศก็ใส่ใหญ่ครับ รุ่นประมาณสี่ตัวโลสามตัวโลครับแล้วแต่ฟุกได้ ธรรมดาหมูน้อยก็มีอยู่แต่ว่ามันส่วนน้อยจะกินเบ็ดมื้อนี้ผมมีตัวใหญ่ได้กิน ตามนี้นะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้แหละครับเปิดโต๊ะครับรับก็อั้นครับมาเลยครับพี่น้อง จุดนัดคือบริษัทเป็นเอกพิตติ้งครับ
ปลาปลาเทศเยอะอยู่
ปลาหมอเทศเยอะมากเยอะสุดๆครับการันตีครับ การันตีพี่น้องเด้อหลายอีหลี เอาที่จุดนัดครับ หน้าบริษัทเป็นเอกพิตติ้งครับพี่น้อง บริษัทเป็นเอกพิตติ้งอยู่ใกล้วัดกลางคลองครับเป็นเป็นเขตเขตแถวแถวไอ้พันไทยพี่น้อง ตั้ง จี พี เอส มามันขึ้นเลยครับเป็นเอพิตติ้ง ตรงนี้เลยครับบ่อเขาเลยครับบ่อตรงขามบริษัทนี่ครับ มาครับพี่น้องมาสรุปยอดครับวันนี้ว่าผมจะได้หลายวันไหน นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อครับ ปลาหมอเทศมันจะตัวดำสิเหรอครับเอาให้เดี๋ยวให้พี่ตู้ถ้วยเทให้เบิ้งครับพี่น้องว่าจะไหลไปไหน ตกอยู่สองชั่วโมงเกินครับ อือหือดูครับ น้ำแข็งมาไหลเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่ เน้นปลาหมอเทศเด้อพี่น้องเด้อหมายนี่ แต่ว่ามีกูเรามีชัว พันเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ไม่รู้ว่ามีเยอะเท่าไหร่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไหนกูเราไปลองพี่ตู่ เราได้กี่ตัว นี่ไงกูเรามีสองตัวครับ นี่กูเราสองเตียมนะพี่น้องเนี่ย กูเราสองเตียมโอ้ดำขักดำเนี่ยพี่น้องเนี่ยมันถึกดิน อืมนะ เห็นไหมครับพี่น้องผลงานมันนี่ ตกสองคนแหละครับแต่ว่าพี่ตู้จะมีเน้นไปทางเงียปลอมครับผมก็เล่นนั่นนี่ครับ โอเคครับผม ตามนี้นะพี่น้องเนาะสนใจกับมาได้พี่น้องเนาะ
ปกหลังใหญ่ๆ
อืมพกลังใหญ่ๆมา เหยื่อกุ้งเด้อพี่น้องเด้ออย่างอื่นบ่กินเด้ออย่าเอาลำมาเด้อมันบ่กินดอกมันกินเหยื่อกุ้งครับ ครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดพอกันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันที่หน้าบริษัทเป็นเอพิตติ้งเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับที่นี่สวัสดีครับ